สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะมาบอกสูตรพริกแกงเมือง พริกแกงเหนือ ตี้เฮาใจ๊ทำกับข้าวกับป๋ากู้วันนะเจ้า ว่าจะมีหยังพ่องนะเจ้า เดี๋ยวไปดูแม่ทำพริกแกงเมืองกั๋นนะเจ้า วิธีทำง่ายๆ เนาะ วัตถุดิบต่างๆ ในก๋านทำพริกแกงเมืองนะเจ้า มีขมิ้น ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้งหลวง พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน กะปิ แล้วก็ตะไคร้นะเจ้า วันนี้แม่จะใช้วิธีปั่นนะเจ้า พริกแห้ง พริกแดง พริกแห้งหลวง พริกแดงจินดา พริกขี้หนู รวมกั๋นสามอย่างคือ 1 กิโลกรัมนะเจ้า สำหรับพริกเนาะ หอมแดง 1 กิโลกรัมนะเจ้า กระเทียมครึ่งกิโลกรัมนะเจ้า ตะไคร้ประมาณ 10 หัวนะเจ้า ขมิ้นนี่สองหัวน้อยๆ นะเจ้า กะปิ 1 กิโลกรัมนะเจ้า เติมน้ำต้มสุกลงไป บ่ใจ้น้ำดิบนะเจ้า มันจะเสียนะเจ้า คราวนี้ก็มาปั่นทุกอย่างให้ละเอียดนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรปั่นก่อนอะไรปั่นหลังนะเจ้า ก็คือว่าเอาทุกอย่างมาปั่นรวมๆ กั๋นไปก่อนเลยนะเจ้า เดี๋ยวเราก็ไปเทใส่ภาชนะรวมกั๋น แล้วก็จะไปคนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากั๋นอีกทีหนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็เทใส่ทุกอย่างรวมกั๋นไปเลยนะเจ้า มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นพริกแกงเมืองตี้เฮาใช้ทำกับข้าวกับป๋าทุกวันนะเจ้า วิธีทำง่ายๆ นะเจ้า ต๋ามสูตรนี้เลย อันนี้เป๋นสูตรของแม่นะเจ้า